น้องเจสปั่นจักรยานได้เหรอลูก วันนี้นะคะ เขาเลือกจักรยานสีม่วง เพราะว่าเขาใส่รองเท้าสีม่วง เขาแมทช์เองตลอดเวลา เขาคือ เจสซี่ค่ะ เจสซี่คนดีที่หนึ่ง นี่นะคะ ปั่นเอง ไม่ให้แม่จับด้วย เขาบอกเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว คุณแม่นั่นแหละเป็นเด็ก แม่เป็นพี่แม่
แม่ทำยังทำไม่ได้ คือแม่ต้องดูเหมือนน้องเจ๊ก่อนแบบนี้
เหรอฮะ
น้องเจ๊ถึงทำได้
อ๋อ แม่ยังปั่นไม่ได้หรอเหรอ อืม จริงด้วย เมื่อวานลองปั่นดูแล้วไม่ได้
รอแล้ว
อืม
ลองมาได้เลยต้องให้เจ๊ทำ
เหรอคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ให้ดูต้องให้เจ๊ปิด
นี่
ต้องให้เจ๊ทำให้ดูทำงานนะ
เหรอ
ทำแบบนี้
อืม เยี่ยม ลูกใครเนี่ย ระวังชนฟุตบาท พยายามมากเลยค่ะ เก่งค่ะ แค่นี้แม่ก็ปลื้มแล้วลูก เพิ่งตื่น
หนูได้เขียนแล้วหนูได้ทำอะไรดูโตแล้วหนูได้ขี่จักรยานเหมือนพี่ หนูจะดูแลแล้วหนูจะต้องขี่จักรยานเหมือนพี่
อืม จริง พยายามมาก
อุ้ย
ระวังนะลูก เดี๋ยวชนฟุตบาทหนู
อุ้ย อุ้ย
ถอยไปนิดนึง
ขี่จักรยานเหมือนคนนี้เลย
ถอยไปนิดนึง คนไหน คนไหนอ๋อ
คนนี้
พี่รปภใช่ไหม อืม เดี๋ยวถ้าเห็นพี่รปภมาก็ตะเบะด้วยนะ เดี๋ยวนะลูก มันอยู่ใกล้ฟุตบาทมาก เกิน อืม
แม่แม่แบบ
เห็นไหม ได้ไม่จับละ บ๊ายบายกล้องก่อน พูดว่าอะไรคะ
บ๊ายบาย